สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ตำบลสนามคลีนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ถนนทางด้านหน้าผมนะครับ ถ้าตรงไปสองกิโลเมตรนะครับ ไปออกคลองส่งน้ำนะครับคลองส่งน้ำชัยนาทสุพรรณบุรีนะครับ ของเรียกว่าเรียกว่าคลองมะขามเท่านะครับ ชื่อคือคลองมะขามเท่านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับสองกิโลเมตรเช่นกันนะครับ ไปออกถนนนะครับ ถนนสุพรรณบุรี ดอนเจดีนะครับ จุดนี้จากสุพรรณบุรีดอนเจดีเนี่ยอยู่ช่วงกลางนะครับ จากสุพรรณบุรีดอนเจดีนี่ยี่สิบเจ็ดกิโลเมตร ตรงนี้คือช่วงกลางนะครับ ก็ประมาณ จากสุพรรณบุรีมาสิบ ประมาณไม่เกินสิบห้ากิโลเมตรนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาสองกิโลเมตรนะครับ ด้านหน้านะครับ ติดถนน ลาดยางนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับ เนื้อที่นะครับสามไร่สามงานนะครับสามไร่สามงาน แต่ผมจะเจรจาให้สามงานเนี้ย ให้ลดราคาลงนะครับ ให้ลดราคาลง ให้เหลือประมาณสัก ประมาณสักสามไร่เนี่ยน่าจะได้ ดีไหม <laughs> ลองดูนะครับ ลองดูนะครับสามไร่เออสามงานเนี้ย จะขอให้เขาลดลงนะครับ จะเรียกว่า แถมได้ไหมก็น่าน่าจะน่าจะคุยกันได้นะครับ ก็คือหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ ต่อเนื้อที่สามไร่ ซึ่งเป็นสวนมะม่วงนะครับ เป็นสวนมะม่วงนะครับ ช่วงนี้ต้อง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 บอกตามตามตรงนะครับ ว่าน้ำยังไม่มานะครับ น้ำยังไม่มานะครับ ก็คือใช้ ใช้บาดาลรดน้ำไปก่อนนะครับ ก็พอมีน้ำในร่องบ้างนะครับ แต่ว่าเป็นน้ำจากบาดาลนะครับ แปลงนี้นะครับ เดี๋ยวผมบอกอีกนิดนึงนะครับ แปลงนี้เนื้อที่ทั้งหมดมันสิบสามไร่สามงานนะครับ แต่ว่า เขาแบ่งขายนะครับ แบ่งขายสามไร่ สามงานนะครับ แล้วก็ ในส่วนของสิบไร่ก็จะเก็บไว้ทำกินเหมือนเดิมนะครับ โดยพื้นฐานนะครับ โดยพื้นฐานที่ดินแปลงนี้เนี่ย ด้านหน้าผมบอกก่อนนะว่าด้านหน้าเนี่ยประมาณสี่สิบเมตรนะครับ จากจุดที่ผมยืนเมื่อกี้นะครับ ก็คือที่เห็นเป็นเสาไฟนะครับ เป็นเสาไฟนะครับ แล้วก็ ตรงมาตลอดเลยนะครับสี่สิบเมตรนะครับ จะเห็นเป็นต้นไม้ต้นใหญ่อะครับ ไม่ทราบว่าเป็นต้นอะไร ประดู่หรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นประดู่นะครับ หน้ากว้างสี่สิบเมตร ติดถนนลาดยางนะครับ ไร่ละห้าแสนนะครับ อีกสามงานอาจจะมีเป็นส่วนแถมได้นะครับ ลองคุยดูนะครับ เจ้าของก็ใจกว้างพอสมควรนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเดินมาตามแนวด้านหน้าก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปข้างหลัง ลักษณะของที่ดินนะครับ แปลงนี้นะครับเป็นโฉนดนะครับเป็นโฉนดนะครับครุฑแดงนะครับ ลักษณะของที่ดินเนี่ยเป็น สามเหลี่ยมนะครับเป็นสามเหลี่ยม ผมคงไม่ต้องวาดภาพให้ดูนะ ด้านหน้าสี่สิบ ด้านหลังสิบเมตร เป็นสามเหลี่ยมหรือเป็น สี่เหลี่ยมคางหมูป่ะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับด้านหน้าสี่สิบ ด้านหลังสิบนะครับ และด้านหลังนะครับด้านหลังติดคลอง ทิ้งน้ำนะครับไม่ใช่คลองส่งน้ำ คลองทิ้งน้ำนะครับ ซึ่งก็สามารถนำน้ำกลับมาใช้ได้อีกนะครับในกรณีที่ ใช้ รดน้ำต้นไม้นะครับนำน้ำกลับมาใช้ได้อีกนะครับ ส่วนด้านหน้าจะเป็นคลองส่งน้ำนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีน้ำนะครับเดี๋ยวพอพอ พอเป็นช่วงที่ฝนตกชุกๆเนี่ย ก็ไม่ต้องใช้น้ำบาดาลแล้วนะครับใช้น้ำจาก คลองชลประทานได้เลยนะครับมันเป็นมันเป็นที่จัดรูปอยู่แล้วนะครับ มะม่วงก็ยัง สดใสนะครับดูสดชื่นสดใสดี นะครับมะม่วงก็ยังยังยัง ไม่ไม่มีอาการที่แบบว่า เหี่ยวแห้งเลยนะครับเนี่ยนะครับด้านหน้านะครับด้านหน้าสี่สิบนะครับ ด้านหลังสิบเมตร เอ่อส่วนตรงกลางเนี่ยเป็นสวนมะม่วงนะครับ เป็นสวนมะม่วงทั้งหมดเลยนะครับ ผมจะ ไม่ถ่ายตรงกลางนะครับตอนนี้พอพอจะนึกภาพออกนะครับว่าเป็นสวนมะม่วงเข้าไปนะครับเป็น ที่ลักษณะทรง สี่เหลี่ยมคางหมูหรือว่าเป็น สามเหลี่ยมนะครับแต่ว่าด้านหน้าเนี่ยกว้างนะครับด้านหน้ากว้างนะครับ แปลงนี้ความจริงเขามีสิบสามไร่นะครับแต่ว่า โฉนดยังไม่ได้แบ่งนะครับโฉนดยังไม่ได้แบ่ง ถ้ามีการวางมัดจำแล้วก็จะแบ่งโฉนดนะครับ อีกหนึ่งโฉนดเป็นสามไร่สามงานให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่ตรงด้านหลังเลยนะครับส่วนตรงกลางอาจจะมีบ้างนิดหน่อยนะครับสักครู่นะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นถนน ที่ผมเดินมาจากถนนด้านหน้านะครับ อันนั้นที่ผมรถผมจอดอยู่คือถนนด้านหน้านะครับที่ ถ่ายให้ดูเมื่อสักครู่สักครู่คือหน้ากว้างสี่สิบเมตรนะครับ ผมเดินเข้ามาตรงถนนที่เป็น ช่วงกลางนะครับช่วงกลางของ ของเนื้อที่นะครับ คือที่ผมไม่อยากเดินไปถ่ายไปเพราะว่ามันภาพมันจะ ภาพมันจะไหวนะครับแล้วก็ ท่านผู้ชมดูแล้วเดี๋ยวจะตาลายนะครับ ก็เลย เดินนิดๆหน่อยๆนะครับเดินนิดๆหน่อยๆ ตรงนี้นะครับส่วนกลางๆจะเป็นแบบนี้นะครับ น้ำยังไม่มาจริงๆนะครับน้ำยังไม่มาจริงๆอันนี้ต้องยอมรับกันนะครับว่า น้ำยังไม่มาพอช่วงหน้าหน้าฝนเนี่ย น้ำถึงจะมานะครับช่วงนี้ก็ต้องใช้ สูบน้ำบาดาลนะครับเข้ามาที่ ตรงสวนนะครับ ก็เป็นช่วงหน้าแล้งเท่านั้นนะครับ เรื่องเรื่องธรรมดานะครับเป็นช่วงหน้าแล้งแต่ปีนี้มันแล้งนะครับถ้าเกิดปกติเอ่อถ้าเป็นปีที่มันไม่ได้แล้งเนี่ย ช่วงนี้มันก็ยังมีน้ำอยู่ในร่องนะครับก็ยังมีน้ำอยู่ในร่องปกตินะครับแต่ช่วงนี้เป็นช่วงเป็นปีที่มันแล้งนะครับก็แล้งไปพื้นที่นี่แล้งแบบ หลายๆพื้นที่นะครับจะแล้งแล้วก็ ต้องใช้น้ำจากบาดาลกันนะครับ ตรงบ่อเนี่ยประมาณ ด้านหน้าสี่สิบเมตรเนี่ยจะลากเข้ามาประมาณ ประมาณเกือบเกือบครึ่งบ่อนะครับประมาณครึ่งบ่อ ส่วนด้านบ่อด้านขวาเนี่ยจะเป็นยังเป็นของพื้นที่ของเจ้าของเดิมแต่ว่า สามารถใช้น้ำร่วมกันได้นะครับ ก็ยังมีน้ำให้ใช้นะครับ อันนี้เจ้าของไม่ห่วงนะครับยังใช้น้ำร่วมกันได้นะครับ ก็คือทั้งหมดถ้าเกิดกั้นรั้วเนี่ยมันจะกั้นมาครึ่งบ่อแต่ก็สามารถสูบน้ำในบ่อมาใช้ร่วมกันได้นะครับ อันนี้กรณีแบบนี้ก็คือใช้บ่อร่วมกันนะแต่ว่ากรณีที่ที่ต้องสูบน้ำจากบาดาลมาก็ช่วยช่วยค่าไฟกันเท่านั้นนะครับ ส่วนด้านหน้าตรงตรงหน้าผมเนี่ยไม่ใช่นะครับเป็นเป็นที่เดิมที่สิบไร่นะครับที่ที่ก็หลังจากที่แบ่งแล้วจะเหลือเป็นสิบไร่ของเจ้าของเดิมนะครับ ด้านหลังก็จะเดินตรงไปด้านนี้จะวัดตรงไปด้านนี้นะครับ วัดตรงไปด้านนี้ ตรงนี้เดินค่อนข้างลำบากแล้วเดี๋ยวผมจะไปถ่ายด้านหลังเลยนะครับสักครู่นะครับ ครับแล้วนี่คือด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นถนน เอ่อ จะเรียกว่าเป็นดินนะ เป็นดินนะครับเป็นถนนเอ่อถนนที่เป็นดิน มีหินบ้างนะครับเป็นแต่เป็นดินดินค่อนข้างแน่นนะแน่นเลยอ่ะไม่ไม่ค่อนข้างอ่ะแน่นเลยอ่ะ นะครับเป็นดินที่ที่แน่นนะครับถนนเอ่อรถวิ่งได้ แต่ใช้ข้างหน้าดีกว่านะครับใช้ข้างหน้าดีกว่าแต่ถ้าจะจะจะปรับภูมิทัศน์อะไรก็ก็ได้นะครับออกข้างหลังก็ได้ออกข้างหน้าออกข้างหลังก็ได้นะครับ ตรงนี้ถ้าถ้าถ้าทำถนนออกก็ ก็ถมแล้วก็วางท่อไปเท่านั้นนะครับ นี่ครับที่บอกว่าเป็นน้ำเป็นน้ำทิ้งนะครับจากสวนนะครับ ก็ทิ้งมาตรงนี้นะครับเนี่ยน้ำทิ้งก็ยังมีนะครับเพราะว่าเขาใช้แล้วก็ทิ้งมานะครับแต่ว่า เราก็สูบไปใช้ได้อยู่นะครับ นี่ครับระยะสิบเมตรนะครับข้างหลังนะครับ อมองตรงไปจะเห็นเป็นเสา ที่เป็นรั้วลวดหนามนะครับของที่แปลงด้านข้างนะครับประมาณนี้ครับสิบเมตร นี่ครับสิบเมตรนะครับ สิบเมตร นี่ถ้าเป็นที่แถวสีลมนี่สวยเลย <laughs> ข้างหน้าข้างหน้าสี่สิบข้างหลังเป็นประตูออกอีกนะครับ เป็นสีลมสาทรนี่สวยเลยนะครับที่แบบนี้ ก็ตรงไปจากตรงเนี้ยวัดตรงไปนะครับ วัดตรงไป มันจะเฉียงไป เฉียงไปถึงต้นประดู่ข้างหน้านั่นนะครับ ข้างหน้าสี่สิบนะครับข้างหลังสิบเมตร ส่วนแนวเขตเอ่อเมื่อ ซื้อซื้อขายแล้วก็ ใช้แมคโครนะครับ ตักดินขุดดินปรับปรับหน้าดินเป็นแนวเขตไปได้นะครับ ปรับหน้าดินเป็นแนวเขตไปนะครับ มะม่วงออยู่ในเขตไหนก็ตามนั้นนะครับ ก็คงต้องกั้นรั้วลวดหนามมันกั้นรั้วลวดหนามแล้วก็ปรับหน้าดินเป็นแนวเขตไปนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับสามไร่สามงานนะครับไร่ละห้าแสนบาทนะครับ สนใจก็โทรมานะครับศูนย์หกสาม สามสี่เจ็ด สี่หกหนึ่งศูนย์นะครับ ศูนย์หกสาม สามสี่เจ็ด สี่หกหนึ่งศูนย์นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ